เอ้ยหมาก็เป็นอะไรกับกูเลย
มาเร็วลูกมา เดี๋ยว
ไอ้โชคนี่ลูกมันนะเนี่ย
นี่ลูกเขาใช่ไหมคะ
แม่มันก็ตาเฉมเนี่ยแม่มันตาเฉมไม่เป็นไรไม่ลูกอะไร
โชค
แม่มันตาโปนออกมาแล้ว
ดูน้องโชคนะคะ ดูน้องโชคของเราอ่าน้องโชคเราหาย นี่ หมาหรือหมูก็ไม่รู้ค่ะ ว้าว ชื่ออะไรคะพี่
ไอ้โชคไอ้นี่ไอ้โชค
อ๋อ ชื่อโชค
แม่มันก็เนี่ยพอกันนั่นแหละแต่เตี้ยสั้นกว่านี้ตัวสั้นอืมตามมาทำไมรถใหญ่จะชนเลยเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
อ๋อ น้องโชค
เอาแล้วที่สูบลมเนี่ย
โชคมาเร็ว
เป็นพิเศษนะ
โชค มาขึ้นมาครับลูก
รถใหญ่จะชนกูได้โอ้โหตายเลย
ตัวใหญ่มาก อันนี้ตอนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ตอนอ่ะ
เอาเหรอ
ฉีดฉีดแต่ยาฆ่าไอ้นั่นมันอย่างเดียวเห็บหมัดอะไรพวกนี้
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าไงครับ อุ้ยตัวใหญ่มาก
ไม่ดุนะไม่ดุ
แต่เขาเดิน
มามาโอ้โหรถรถชนตัวเองโดนด่า
เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย
เราก็ไม่ทันดูไงเลี้ยวมันเอี้ยวไปดูมันลำบากครับเพราะบรรทุกไอ้นี่มาวิ่งรถแล้วมันจะชนเลยก็ไปก่อนเลยตามทันแล้ววิ่ง
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งนำไปแล้ว <chuckles>